สมัยแต่ก่อนเราก็จะแย่งน้ำกัน
น้ำในพื้นที่เนี่ยทำการเกษตรมันก็ไม่พอ
ชาวบ้านแบบไม่ให้ความมั่นใจ
มันก็จะมีข้อพิพาทกับผู้ใช้น้ำทางปลายน้ำ
พอมีโครงการนี้เข้ามาปุ๊บ ไปช่วยในการทำงานของผมอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็มีวิธีการจัดการประชุม กระบวนการ ขอข้อมูลจากประชาชนหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่ะ แบบ เต็มใจอ่ะมันไม่ได้เราไป ร้องขอเขาให้มาเอง แล้วก็มีวิธีการที่จะ รู้เส้นทางน้ำก็คือมีแผนที่ให้ชาวบ้านเขาวาดเขียนเอง คือข้อมูลออกมาจากตัวเขาจริงๆเขายินเขายินยอมให้ความร่วมมือเรา มา เริ่มเกินครึ่งละจากที่มีโครงการนี้เข้าก็เข้ามาหานะ การทำงานของพี่ก็ ง่ายขึ้นจากที่ไม่เคยยิ้มอ่ะตอนนี้เริ่มยิ้มใส่กันละ
พอโครงการเข้ามาก็เริ่มมีการพูดคุยมากขึ้น เริ่มมีการพูดคุยจากหมู่ข้างๆ ตำบลข้างๆ แล้วก็ ดูว่า เขาปัญหาเป็นยังไง เราปัญหาเป็นยังไง แล้วก็หาทาง แก้ไขครับ จากที่ไม่เคยได้ทำไม่ได้พูดคุยเลย ตอนนี้ก็มาพูดคุยกันมากขึ้นครับ จริงๆแล้วจากที่ ที่ที่ร่วมทำงานกันมานะครับ ก็ ทางทางผู้นำแต่ละหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านนะครับ ก็ ร่วมกันเก็บข้อมูลทางพื้นที่เกษตร พื้นที่ที่ทำเกษตรเป็นพืชไร่และนา มารวมกันนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่าประมวลของแต่ละหมู่บ้านต้องการน้ำเท่าไหร่ อยากใช้น้ำเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็รวมๆกัน เพื่อหาข้อมูล ว่าจริงๆแล้วตำบลของเรามันต้องการน้ำขนาดไหน
กิจกรรมนี้ผมผมเห็นว่ามีส่วนดีมากนะ เพราะว่าจากที่ เราปล่อยให้เกษตรกรคิดเองถ้าเราคิดเอง ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเราไปทำงานร่วมกันกับชาวบ้านในความไม่เข้าใจกันไม่ค่อยมี นะฮะพอเรามาวิจัยเข้ามานี่มาสอนให้เขาว่ามีส่วนร่วมทำยังไงรู้จักว่าการทำข้อมูลในพื้นที่ตัวเองเนี่ยการทำยังไงอะ เรามีพื้นที่ข้อมูลแล้วเราต้องการอะไร บางทีเราต้องการอย่างอะไรปุ๊บเขาก็คิดแต่ว่าเรา คิดแต่ว่าพื้นที่ที่เฉพาะของเขาอะที่เขาอยากได้เฉพาะกลุ่มเขา แต่การวิจัยนี่เราทำเราทำเป็นภาพรวมภาพใหญ่ หลายๆกลุ่มมารวมกันร่วมคิดร่วมทำมองเห็นภาพแม้กระทั่งการทำแผนที่เห็นไหมเนี่ย เขารู้ว่าน้ำเขาไม่ได้ แต่เขารู้แต่ว่าน้ำไม่ได้น้ำไม่ไปน้ำสูง แต่พอเขามารวมกันเนี่ยบางบางจุดนี่วิจัยยังไม่ทันจะถึงว่าใช้เครื่องมือเลย เขาสามารถแก้ไขกันได้แล้วเขารู้ว่ามีการแชร์ข้อมูลกัน มาแล้วส่วนชลประทานที่เข้าไปแนะนำเขา ว่าไอ้ตอนนี้เราควรจะใช้น้ำไหมหรือไม่ใช้น้ำไหมสอนให้เขารู้ว่าข้อมูลเนี่ย น้ำเรามีเท่านี้เราควรจะปลูกข้าวเท่าไหร่
ต้องเป็น ชาวบ้าน กลุ่มผู้ใช้น้ำจริงๆเลยนะจริงๆเลยต้องช่วยกันทุกๆด้านเลยทุกภาคส่วนเลย ต้องให้ความร่วมมือกัน
มันก็ทั้งคนแล้วก็เครื่องมือนะครับ จากที่เรามองแค่น้ำในคลองอะครับ แล้วก็เรื่องของคนเนาะเรื่องของคนก็ได้พูดคุยกันมากขึ้น เอาเหตุผลมาคุยกันมากขึ้นว่าโอ้ยมัน เหมือนแบบสมัยก่อนก็ใช้อารมณ์ใส่กันอย่างเดียว ก็คือ มันเป็นสาธารณะแต่ก็เราเข้าใจว่าการที่เราใช้น้ำ ในส่วนของเราอ่ะมันไปกระทบคนรอบข้างด้วย ก็จากที่ไม่เคยคุยกันก็ได้คุย การพูดคุยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ก็คงจะเป็นลักษณะ ว่า <coughs> เหมือนสมัยก่อนเนี่ยที่ผมทำงานเนี่ยผมจะมี ส่วนแมน คอยติดตามน้ำคอยช่วยเก็บ สิ่งกีดขวาง มาช่วยบริหารน้ำกันมาช่วยดูให้ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาทำงานเป็นละ และขณะเดียวกันหน่วยงานของรัฐเรากลายเป็นกระทัดรัดลง เหลือแค่ สามสี่ คนจากที่ผมจบใหม่ๆสมัยก่อนนี่ ฝ่ายหนึ่งมีตั้งสี่สิบคนสามสิบคน วันนี้ผมเหลือแค่หกคน อยู่ในพื้นที่แสนกว่าไร่นี่ไงฮะ การมีส่วนร่วม การแชร์ข้อมูลการมาทำงานร่วมกันนี่ฮะโซนแมนของเราตอนนี้เราไม่ต้องมาให้โซนแมนเราไปสอนเขา ตัวเขาเขารู้ด้วยว่าเมื่อน้ำไปถึงเขาจะควรจะเอาเข้าเท่าไหร่ควรจะทำอย่างไรแบ่งปันกันยังไง นี่นี่คือสิ่งที่ การทำวิจัย สามารถสอนให้เขา มีความเข้าใจในการทำงานร่วมกันกับภาครัฐ และภาครัฐก็ ลด กระบวนการที่ต้องเสียงบประมาณบุคลากร แล้วก็ใช้เครื่องมือที่พัฒนาใหม่เนี่ย เอามาทำคู่กับเขาสอนให้เขาเป็นยิ่งถ้าเขาเป็นปุ๊บภาครัฐนี่ยิ่งกระทัดรัดใหญ่ การความก้าวหน้าต่อไปนี่เผลอๆเกษตรกรทำเองได้เลย ถูกต้องไหมฮะอันนี้นี่คือสิ่งที่ดี